สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นค่ะ ค่ะ ก็จะมีแป้งทอดกรอบ มีเกล็ดขนมปัง มีแกงกะหรี่ก้อน แครอท หอมใหญ่ มันฝรั่ง แอปเปิ้ล หมูก้อน หมูทงคัตสึ ข้าวญี่ปุ่น น้ำเปล่า เอาไว้หุงข้าวนะคะ ไข่ไก่ เกลือป่น พริกไทยดำ ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นมาหั่นมันฝรั่งค่ะ ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นพอดีคำค่ะ ชิ้นพอดีคำค่ะ จากนั้นเป็นแครอทค่ะ ชิ้นก็จะพอดีคำค่ะ จากนั้นเป็นหอมใหญ่ค่ะ หั่นเหมือนกันค่ะ พอดีคำค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นแอปเปิลค่ะ ส่วนแอปเปิลใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ ใส่เพื่อให้มีรสชาติมี ความเปรี้ยวเล็กน้อยกลมกล่อมค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เอาเม็ดข้างในออกนะคะ เฉือนออกแบบนี้ค่ะ หั่นพอดีคำค่ะ จากนั้นหั่นหมูเป็นเต๋าค่ะ เต๋าก็เต๋าพอดีคำนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดค่ะ ก็จะเต๋าประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำหมูทงคัตสึค่ะ นี่คือหมูสันนอกนะคะ ให้เราทุบค่ะ จากนั้นให้เราหั่นตรงข้างๆนะคะ เวลานำไปทอดแล้วจะได้ไม่หดนะคะ หั่นแค่เล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องเยอะ หั่นประมาณนี้นะ ค่ะ จากนั้นก็จะโรยพริกไทยดำค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เล็กน้อย จากนั้นก็จะเป็นเกลือค่ะ เล็กน้อยเหมือนกันค่ะ แค่นี้ค่ะ วางพักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็เตรียมใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะก็พอนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนำหมูลงไปผัดค่ะ ค่ะ เราก็จะผัดหมูให้สุกประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้หมูสุกประมาณนี้ จากนั้นใส่ของที่เราหั่นไว้ลงไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะผัดให้หอมเขาสุกใสขึ้นมาสักเล็กน้อยนะคะ ผัดให้หอมใสค่ะ ค่ะ เราก็จะผัดได้ประมาณนี้นะคะ หอมก็ใสแล้วนะ หอมก็สุกใสดีแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมแบบนี้นะคะ ใส่น้ำให้ท่วมแบบนี้ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กะหรี่ก้อนลงไปเลยค่ะ แกงกะหรี่เนี่ยนะคะ เราใช้ยี่ห้อนี้นะ เราใช้แบบเผ็ดกลางนะคะ เขาจะมีระดับเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดกลางนะคะ เราจะใช้แบบเผ็ดกลางค่ะ เราจะใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ตอนที่น้ำยังไม่เดือดนะ เขาจะได้ละลายเร็วๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าใส่ตอนน้ำเดือดเขาจะละละลายยากนะคะ เราก็จะใส่ตอนนี้เลยค่ะ จากนั้นรอให้เดือดค่ะ รอให้ทุกอย่างสุกแล้วก็เดือดดีนะคะ ไม่ต้องปิดฝานะคะ รอให้เดือดค่ะ ค่ะ เราก็จะเติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยค่ะ ยังไม่ต้องปรุงเครื่องอะไรนะคะ เราจะชิมดูก่อนนะ ขาดเหลือยังไงแล้วค่อยปรุงทีหลังค่ะ แล้วก็คนเป็นระยะระยะนะคะ กันติดก้นหม้อนะ ค่ะ รอให้ทุกอย่างสุกค่ะ ไม่ต้องปิดฝาค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมดูนะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวมาสักพักนึงแล้วนะ เราก็จะดูว่าสุกหรือยัง เราดูมันฝรั่งนะคะ นี่ก็คือสุกดีแล้วนะ จากนั้นเราก็จะชิมดูค่ะ ชิมรสชาติดูก่อน เราอย่าเพิ่งปรุงอะไรไปนะคะ ให้เราชิมรสชาติดูก่อน ขาดเหลือยังไงแล้วค่อยเติมทีหลังค่ะ ชิมดูก่อนค่ะ ค่ะ เราก็จะเติมน้ำตาลลงไปเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลค่ะ พริกไทยค่ะ นี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะมาทอดหมูนะคะ เกล็ดขนมปังค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ ค่ะ จากนั้นตอกไข่ลงไปค่ะ ตีไข่ให้แตกค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทอดหมูเลยค่ะ ชุบแป้งทอดกรอบก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นลงไข่ค่ะ พอชุบไข่เสร็จแล้วเราก็จะไปคลุกเกล็ดขนมปังนะคะ เกล็ดขนมปังค่ะ เราก็จะทำไปจนกว่าจะหมดนะคะ ลงแป้งทอดกรอบ ไข่ค่ะ เกล็ดขนมปังค่ะ ค่ะ จากนั้นนำลงทอดค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ดูน้ำมันร้อนหรือยัง นี่คือร้อนแล้วนะคะ จากนั้นให้เราปรับเป็นไฟกลางค่ะ ไฟแรงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวหมูจะไหม้ก่อนสุก ไฟอ่อนก็เดี๋ยวอมน้ำมันนะคะ ให้ใช้ไฟกลางนะคะ จากนั้นนำหมูลงทอดเลยค่ะ ทอดไปจนกว่าจะเหลืองกรอบค่ะ หลังจากที่เหลืองกรอบดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ สวยมากค่ะ จากนั้นสับหมูเลยค่ะ หมูแล้วก็สุกพอดีค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ วางโปะบนข้าวค่ะ จากนั้นตักแกงใส่ค่ะ เปื้อนเล็กน้อยค่ะ เช็ดให้สะอาดนะคะ น่าทานมาก หอมมากค่ะ ข้าวหน้าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ